เห็นบ่ม่วงหมด
โอ้ย
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า อีนั่นมาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องกินบักม่วงป่าแซ่บๆกับปลาแดกหนึ่งโต อุ้ยโตบักใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ย สุดยอดเลยสีกเลยนี่ สีกเลยนี่ปลาแดกปลาเข็ง เอ้ย เอ้ย จะแม่น โอ้ยน้ำลายหนูแตก เอ้ย น้ำลายเหี่ยน้ำลายห้วยมืด หอมแดง สุดยอด
เอ้าผู้ใดล่ะนั่น เอ้า
กำลังถ่ายคลิปค่ะ
เอ้าอีนางน้อยโอ้ย
มาแม่
แม่ว่าสิไปอาบน้ำแม่มาตะเกียนควายบางหันนี่ กินหยังเว้ย
เอา กินบักม่วงป่าเนี่ยเอา
เอาบักม่วงป่าคือมีอันนี้
มาจักเป็ก มาก่อนนั่งก่อน
อ่ะให้แม่นั่งก่อนว่าอ่ะ อีหยัง
นั่ง
อีหยังนี่ โอ้ยคือ
นั่ง
แนวมากก็ดี
เดี๋ยวนะกับของแก่กัน
อ่ะอาจจะเปียกหนึ่งเนาะจักสิไปอาบน้ำยังบ่หนาวมันหนาวไปช่วงนี้
จ้าจ้าจ้า เอามา
ถือใจยังวะ
เก็บบักม่วงป่าแม่แซ่บแซ่บสดๆได้นี่
หนูไปขึ้นมาแต่ไสนี่
หนูก็ซื้อเอานี่ล่ะนี่ต้นหลังบ้านเขาเจ้าเก็บไปขายหนูก็เลยขอซื้อเพิ่น
เพิ่งให้ชิมมือเด้อ
อ๋อ เข้ากันขนาดนี้ว่ะ
หอมแห้งเว้ย
มา บอกใส่กล่องให้หนูแน่ หนูกำลังถ่ายคลิปได้ไหม มาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆ ไปไหนอ่ะ
น้ำลายแตก
มันต้องกินกับหัวหอมจังบ่หึง
เอาจักหน่อยเนาะจักหน่อยเดี๋ยวสิเข้ากล่องน้ำจักหน่อยจักสิไปอาบน้ำ
เอานี่
หอมแดง
หอมแดงกินกับบักม่วงป่า
กินใส่กันบ่
แม่นกินใส่กันนี่สีกปลาแดกตอนใส่บัน ถ้ากินแต่บักม่วงมันสิ อันคิ้วเปลือกมัน ผู้ลางคนก็ว่าหอมผู้ลางคนก็ว่าคิ้วแม่มักบ่ล่ะหรือสิปอกเปลือกยี่บ่สิปอกให้
โอ้แต่ควันโอ้ขึ้นตา
ขึ้นตา เอาแนวแก่
หึ
แนวแก่ขึ้นตา
แม่นบ่ล่ะ อ่ะ
เอา
ไอ้เจ๊กหน่อยนี่เป็นยังไง
โอ้เบรกซิพุ่นได้ไหม เออ <coughs> จะไปอาบน้ำมาติ จะไปอาบน้ำอยู่อั่นน่ะ
สุดยอดเนี่ย
จะ โอ้ย จะเป็นคักเนาะ
โอ้ได้การได้การได้การเว้ยได้อาบบ่น้ำกูมื้อนี้วิ่งไงวะ
ตุยตุยตุย เบิ่งแม่อุ้ยปลาแดกแม่
เอา
อันไหน
คือมีประธานห้าง
เสื้อ
เสื้ออีหยัง
โอ้ยเสื้อหนังเพิ่นเด้นี่
เอาหนังใหม่เพิ่นบ่
แม่น
ว้าย ใจคืออยากได้เถี่ย
ภูพานสะอื้น นี่ประธานห้างมีสาธิตตายตามมีโอ้ยพุ่นหลายคน
ภูพานสะอื้น ไอ้เสียงเพียวอุ้ยมากแฮงเลยไอ้เสียงเพียวนี่
บ่จะเคยเห็นตัวจริงแล้วอยู่บ่
โอ้ย ไอ้เสียงเพียวนี่
เมาตลอดกาล <laughs>
โอ้ ย ไผนี่ไอ้สาธิต
ไอ้สาธิตตายตาม
โอ้ยไอ้สาธิตก็เรียน
แม่น
โอ้ยไผไอ้ปุ๊บ่นี่
แม่นค่ะ
โอ้ยเสียปู
เฮียปุ พี่อีทบงลังสะออน
โอ้พี่อีทก็มี
แม่น
หนังผู้พานนี่ไอ้อีทก็เรียนนำติ
ภูพานสะอื้น
ผู้พาน
แม่ก็ไปเบิ่งอยู่โรงตี้จังไปถามเสือเอาเสือตัวนี้เสือเขาบ่ได้ขายเขาให้ศิลปินให้พวกยูทูบเบอร์ทูบอก
ผู้พานสะอื้น โอ
ให้โปร้โมทหนังสินะ สายวันที่7มีนาเด่นปีนี้ล่ะ
ปีนี้
แม่นใกล้สิฮอดนี่ล่ะ เดือนอันมีนา7มีนาคมทุกโรงภาพยนตร์หนังอีสานบ้านเฮา
อีสานในเครือเมเจอร์น้ำอันนี้นี่บ่
ห่วย
น้ำโลตัสน้ำไอ้ อัน
มันก็สิมีชั่วโมงตัวยาย
โอ้ภูพานสะอื้น โอ้ยสิไปเบิ่งอยู่มักประธานห้างมักแห้งประธานห้างนี่เอ้ยมัก
เดี๋ยวเขาจะไปบอกเพื่อนให้หรอจะใส่หยัง
ใส่ L
โอเค แล้วหนังฉายพุ่นละ
มักแห้งประธานห้างนี่มักแห้งมักแห้ง
ลง
เป็นจังไหน
ป่าจะกินไหม
โอ้พาเครื่องเลยบ่ <coughs>
งั้นให้ต้องสิรด เอายาย สีกปลาแดกตอนใช้น้ำ
โอ้น้ำหอมยางอยู่เว้ย เอาจังไหนเอามาดิเบิ่ง
ใส่ไปโตหลดปลาแดก
ใส่กล่องอ่ะมาได้กล่อง
จะได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดเพจบ่ล่ะยาย
เฮ็ดอยู่จ้า อันเพจได้เขาจะเฮ็ดใหม่ผู้ติดตามกำลังมี18คน
เอาฝากน้ำหนูก็ได้เนี่ยให้แฟนคลับหนูอัน
ฝากเพจบ่ ฝากเพจนี่ได้จ้าเพจบ่าวแม็กอันแฟนเพจจะเฮ็ดใหม่เพิ่งเฮ็ดใหม่
ไปจ้ะ เนี่ยเจ้าคือว่าบ่าวแม็กเจ้าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเดิน
เอาก็ตอนนั้นบ่ทันเปลี่ยนตอนนี้มันเป็นแล้ว
มาพอเจ้าของตอนเฒ่าเนาะเจ้าก็ได้ ไม่ลูกไม่เต่าแล้วบ่แม่
บ่ทันมีเมียก็บ่ทันมี มีแต่ผู้สาว ผู้สาวมีเสละ8คน
สาวไปทหารบ่
แม่นผู้สาวแม่เป็นทหาร
นี่เบิงนี่เขากินจังสิ เบิ่ง นี่เห็นบ่มัวหมด
อีหนูเฮ็ดเพจอีหยังก่อน เพจอันมาแล้วมาแล้วนั่นบ่
สนใจพรแฟนเพจ
โอ้นั่นทาพรแฟนเพจ
ฝากไปกดติดตามให้ด้วยยาย
กดตึกตึกยายกดละไดสองเทื่ออยู่
สองเตือนเป็นยกเลิก
เอาบ่แม่นบ่เอ้าโอ้ยเข้ามาดูเถอะว่า
กดเดียว
เดี๋ยวอาบบ่เนาะน้ำนี่
จะข้าจะว่ายกหรอก
ถึงใจแห้งโอ้ยหอดบ่เนาะกู
มาพี่น้องมา ตะกล่องมา หัวหอม บักม่วง
เอาบ่ ใส่กินให้เบิ่งเนี่ย ใส่ปลาแดกครับเนี่ย สไตล์เพจอีนั่นนี่ยายเคยเบิ่งอยู่เขาว่ากินคำใหญ่ๆเขาว่า
เฮ้ยเข้ากับซาไปสละไผสิไปกินข้ามใหญ่
อีหน่อยๆนี่
สุดยอด
ปฏิโทปฏิทัง เอียงบ่บัดนี้
อืม
มาได้การให้ไงวะ
ใส่เบิร์ดตัวโหลดยาย
เบิดโตเลยบ่
โซ่กล่องแน่โซ่กล่องแน่ มากินกับอีนั่นมันต้องสุดมันต้องแซ่บกินตามสูตร บ่เข้ม ถ้าเจ้าซีกต้นหน่อยๆให้มันเข้ม ถ้าปลาแดกใส่เบิร์ดโตยำโอ้ย บ่เข้ม มา พี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน อ๋อ สิไปอาบน้ำติเอา เดี๋ยวจะไปก่อนยาย
ห้อยมันสิได้ไปบ่ล่ะเว้ย
เออ
มันสิได้ไปบ่ล่ะ
ไป ไปไปไปยายไป
มันสิไปบ่อีนาง
แนวแซ่บๆอยู่อ่ะพี่น้องฝากติดตามในเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ อันหอมแดงกับหอมแขกก็คือกันเด้พี่ อันนี้หอมแดง แซ่บแห้งหอมแดง
โอ้ย อันที่จังอาบก็ได้ลงน้ำเรื่องบุกู
ทำละโตละโตละ หมดละ ยายไปตื้อเราเอ้ยไปตื้ออันนี้น้องมานะ ยาย เราน้องเบิด
เนี่ยไปซื้อเราบ่ โอ้ยว่าสิไปอาบน้ำเออมื้ออื่นจังอาบก็ได้ดอกบ่เป็นหยังดอกเนาะ
โอ้ย นี่ละเนาะ เขาว่า ขี้ถี่มักม่วนขอกินแต่ของหมู่พ่อบ่งเราอยู่ไสมันแว ใหญ่อันนี้จ้าแม่นเรามักคัก ของหมู่นี่เรามักได้ บูจนโกน คือสิเมาถึงเถื่อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ลาพี่น้องไปก่อนค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ รับชมจากจังหวัดไหน แล้วก็ พี่น้องมักบอคลิปนี้ พี่น้องกินเป็นบอบักม่วงป่าคอมเมนต์มาให้น้องนั่นเนี่ยจ้ะหรือบ่ฮู้ว่าจะคอมเมนต์หยังกดส่งสติกเกอร์ มาให้น้องนั่นได้ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ